กสิกรติ้งสามพัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กี่ร้อยโดถึงจะลงตีสาม
คือ เอาง่ายๆพี่อธิบายให้ฟังคือถ้าเกิดสมมุติว่าพี่ตีสามเนี่ยยังไม่ได้นอนบนเตียงนะคือพี่หรือพี่เจนะถ้าตีสามยังไม่นอนบนเตียงเสียห้าร้อยบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยห้าร้อยบาทพี่ต้องเสียพี่เจก่อนแล้ว
ขอบ กสิกรติ้ง
มันแพงกว่าห้าร้อยทั้งนั้น
ผมให้หกร้อยก็เรื่องจบถูกไหมพี่
หวีแต่มันเป็นกฎดิถ้าเราพลาดไปแล้วอะต่อไปเนี้ยเราก็จะแบบว่าพี่เจก็จะแบบอ่ะทั้งนั้นเอาไปเลยห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยโอเคโอเคเราอาจจะพลาดตรงนี้ไปสักหน่อยหนึ่ง <coughs> ก็คือประมาทพระอรหันต์นะ What the
งั้นหนึ่งพันแล้วพี่บอกพี่เจว่าผมโดแค่ห้าร้อยรู้กันสองคน
วีเอาจริงเหรอได้ครับ ขอบคุณตลาดทอดน้ำเลี้ยงนะครับ
พี่เจครับพี่กิ๊ฟบังคับพี่
อุ้ยขอบคุณครับลาลูมาพันหนึ่ง โอเควันนี้ลงตีสามกันแล้วอุ้ยแต่แบบนี้แบบนี้ไม่ได้นะได้แค่นี้วันนี้วันเดียวนะเพราะพี่พี่แบบพี่จะต้องการให้เราลงแบบเออนึกออกว่าพักผ่อนให้มันอะไรอย่างเงี้ยกสิกรติ้ง
ไหนๆก็ผิดสัญญาแล้วได้ชั่วโมงเดียวเองหรอพี่
อุ้ยไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันไม่ได้นอนไงคือปัญหาตอนเนี้ยเรานอนเช้าปัญหามันคือนี้เว้ยพอเรานอนเช้ามันทำให้เราต้องกินข้าวเนี่ยไปไหนน้องสาวกสิกรติ้ง
ก็คือถ้าผมออกค่าข้าวพี่ก็จะอยู่ถึงเช้าหรอ
<laughs> อารุมาพี่หมายความว่าพอเรานอนเช้าเนี่ย <coughs> เราก็ต้องไปเราก็ต้องกินข้าวเพราะว่ากินพอเรากินข้าวมันถึงจะมีแรงต่อไงเพราะแล้วพอกินข้าวปุ๊บอะมันก็วนลูปเลยทีนี้มันก็กินข้าวดึกตื่นสายอะไรเงี้ยกสิกรติ้ง
แสดงว่าไม่เอาค่าข้าวใช่ไหมพี่
ก็ดีนะจริงๆแล้วจริงๆก็ถือว่าแบบเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับจะได้กินข้าวเนี่ยวันนี้ก็นอนดึกแล้วไปกินผิวโด
กสิกร
เซ็งว่ะไม่มีเมื่อกี้แบบหวาดคูดาว
ปกติเช้าเช้าพี่กินอะไรครับป้า
ช่วงนี้ชอบกินข้าวยำไก่แซ่บว่ะจริงๆไม่ดีเนาะกิน เค เอฟ ซี อ่ะแต่ถ้าเกิดเมื่อกี้พี่ตอบว่าแบบพวกช่วงนี้พี่กินโอมากาเสะตอนเช้ามันจะเป็นมันจะเป็นยังไงขอบคุณตลาดทอดน้ำเลี้ยงนะครับ
ไก่จูใจสามร้อยหกสิบเก้าไก่แซบโบสอง หนึ่งร้อยหกสิบรวมห้าร้อยยี่สิบเก้าค่าส่งไรเดอร์แถมน้องๆห้าร้อยห้าสิบ
ใครใครมาคำอุ้ยโอ้เราดูไหมอุ้ยขอบคุณร้อยสิบบาทนะครับโอ้โหเซ็ตเซ็ตห้าร้อยกิน เค เอฟ ซี ยันเช้าดิขอบคุณเรารู้มากนะครับ